หากพูดถึงการเรียนในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลายคนคงนึกถึงคณะนิเทศศาสตร์เป็นอันดับต้นๆ แต่ใครจะรู้ว่าห้องเรียนในส่วนของคณะมนุษยศาสตร์ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ด้านหลังของดิฉันก็คือห้องปฏิบัติการครัวมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิเขตรังสิตนะคะ ห้องนี้ก็จะใช้ทำอาหาร ขั้นพื้นฐานอาหารเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนทำอาหารค่ะ สำหรับการเรียนในวิชานี้ นักศึกษาจะต้องลงมือปฏิบัติเองทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นตอนของการหั่นผัก จนกระทั่งการปรุงอาหารจนสำเร็จ แต่ก็จะมีอาจารย์ผู้สอนคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆในการทำแต่ละขั้นตอน
พอมาดูครัวดูอุปกรณ์อะไรเงี้ยทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็น่าสอนมากนะคะ ก็เลยได้ลองมาอีกสายหนึ่งจากการทำงานจริงในครัวลองเปลี่ยนมาเป็นการแบบมาสอนนักศึกษาหน้าห้องดูว่าเป็นยังไง ซึ่งก็ค่อนข้างต่างกัน อาจารย์อาจจะโชคดีที่ว่า เด็กกลุ่มแรกที่อาจารย์ได้เจอคือน่ารักมาก เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วก็โอเคทักษะในการทำอาหารอาจจะแบบยังไม่ค่อยมีหรอกเนาะเด็กบางคนอาจจะเพิ่งจับมีดครั้งแรกจับอุปกรณ์ครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่พอได้สอนได้เรียนก็มีแบบ มีความก้าวหน้า แล้วก็มีการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ฝีมือในการทำอาหารเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นเหมือนเราก็ภูมิใจอะที่แบบเด็กที่เราสอนเขามี พัฒนาการที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยดีใจแล้ว
หลังจากที่นักศึกษาทำอาหารเสร็จแล้ว จะต้องจัดจานพร้อมเสิร์ฟและนำไปส่งอาจารย์ เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะต่อไป
เหนียวไปข้นไปอาจารย์สอนเชฟจำได้ป่ะปึ๊บ เห็นไหมต้องเห็นรอยนิ้วที่เราขีดไปอย่างนี้อย่างเงี้ยเรียกว่านับปอง